ข้อความบทสนทนาภาษาอังกฤษสั้นๆ ระหว่างนายช่างประติมากรแกะสลักหิน ซึ่งท่านก็คงเป็นนักคิดนักปรัชญาอยู่ด้วย ได้ตอบคำถามของชายผู้หนึ่ง ที่ถามเกี่ยวกับเคล็ดลับ ในการแกะสลักรูปหินอันสวยงามของท่าน ไว้อย่างน่าสนใจ มีความคมคายและลึกซึ้ง ทรงภูมิปัญญา จึงขอนำมาแปลเป็นภาษาไทย แต่งกลอนสั้นๆรองรับ แล้วก็นำมาอ่านปันแชร์ สู่เพื่อนๆ ลองฟังดูนะครับ Secret to Happiness. A man asked an artist, "How do you make such a beautiful thing from stone?" He replied, "Beauty is already hidden there. I just removed the extra stone. Your happiness is inside you. Just remove your worries and negative thinking." Secret to Happiness. เคล็ดลับสู่ความสุข ชายคนหนึ่งถามประติมากรช่างแกะสลักหินผู้หนึ่งว่า ท่านทำสิ่งอันสวยงามเช่นนั้นขึ้นมาจากหินได้อย่างไร ท่านประติมากรตอบว่า ภายในหินนั้นมีความงดงามซ่อนอยู่แล้วล่ะ ฉันทำแค่สกัดเอาหินส่วนเกินที่อยู่รอบๆออกก็เท่านั้นเอง ความสุขมีซ่อนอยู่แล้วภายในเราทุกคน ขอเพียงแค่เรากระเทาะเอาความวิตกกังวลและความคิดลบๆออกไปจากใจเท่านั้นเอง ความรู้ตื่นชื่นบานสรานสุข มีซ่อนซุกภายในตนคนทั้งหลาย แต่คิดลบทบวิตกหมกใจกาย คนจึงไม่พบสุขแท้จนแก่ตาย หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆตามสมควรนะครับ สวัสดีครับ